สวัสดีค่ะ มาดูพลังงานไพ่วันนี้กันนะคะ วันนี้นะคะไพ่จะขึ้นมาเป็นเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ เป็นพลังงานแรนดอมนะ อ่า มาดูกันวันนี้ไพ่นะคะ มีอะไรบ้างนะ อ่า อืม ไพ่ขึ้นมาว่าเป็นพลังงานความสัมพันธ์ที่มามาหายหายกันนะคะ เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวมา เดี๋ยวหายนะ อ่า นะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณกับคนคนนี้น่าจะเงียบหายนะ อืม แต่ไพ่เขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะวนกลับมานะ เหมือนกับว่าเงียบหายไปพักหนึ่งอะ เดี๋ยวก็จะโผล่มาใหม่ อือฮึ ตอนนี้นะคะ ตัวคุณก็คือนิ่งเงียบมาก ตัวเขาอะนะคะ เครียดไปเลย อ่า มีคนที่เครียดนะ เพราะว่าความนิ่งความเงียบของคุณ แล้วก็ตัวคุณไม่วิ่งตามคุณ คุณไม่ตื้อคุณ เหมือนคุณแบบอยู่เฉยๆแล้วอะ คุณไม่ได้ไปตามง้ออะไรเขาแล้วอะนะคะ อ่า ก็มีคนที่เขาเครียดแหละ เหมือนคนคนนี้เขาก็กลัวนะคะ ว่าเขาอะจะเสียคุณไปจริงๆ เหมือนเขากลัวว่าตัวคุณน่ะจะไม่สนใจเขาแล้วนะคะ เออ รู้สึกเหมือนแบบตอนนี้คุณแบบว่าอยู่ได้แล้ว คุณมีความสุขแล้วนะ ตัวเขาก็รู้สึกว่าคุณอะนะคะ ไม่ได้สนใจอะไรเขาเลยนะ เออ เพื่อนๆบางท่านอะนะคะ ตัวนี้ตัวคุณนะอาจจะแบบเหมือนว่ามีคนมาจีบนะ อาจจะมีเหมือนแบบคนใหม่ๆมาจีบคุณนะ คนในที่ทำงานมาจีบคุณ หรือบางท่านเนี่ยมีเด็กมาชอบนะ คนที่แบบเด็กกว่าคุณอายุน้อยกว่าคุณน่ะนะคะ อือฮึ ตัวคุณอาจจะเหมือนแบบกำลังคุยคุยกำลังดูดูอยู่อะนะ มันก็ยิ่งทำให้คนคนนี้นะคะ เครียดหนักเลยนะ เออ เครียดหนัก เขาก็กลัวนะคะ ว่าตัวคุณน่ะจะแบบไปสนใจคนใหม่หรือเปล่านะ อืม เหมือนเขากลัวว่าใจคุณนะคะ จะไม่อยู่ที่เขาแล้วอะเหมือนใจคุณแบบมันเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่าเนาะ ที่ผ่านมาใจคุณมันอยู่ที่เขาอะ มันก็ใช่แหละ แต่ว่าตอนนี้อะนะคะ มันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปแล้วอะเนาะ นะคะ ที่ผ่านมาตัวเขาอะไม่ได้พยายามกับคุณเนาะ เหมือนเขาปล่อยให้คุณพยายามนะ ให้คุณไปรักเขา ให้คุณไปทุ่มเทให้เขา ให้คุณไปดูแลเขาอยู่ฝ่ายเดียวนะ ที่ผ่านมาตัวคุณก็พยายามแบบทำมาเยอะมาก พยายามเพื่อเขานะ เออ แต่ตอนนี้ตัวคุณหยุดความพยายามแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะ เออ ที่ผ่านมาตัวเขาอะก็นิ่งเฉยเย็นชากับคุณมากๆเลยนะคะ เขาปล่อยให้คุณทำอยู่คนเดียว ให้คุณน่ะทุ่มเทอยู่คนเดียว ความชัดเจนอะไรก็ไม่ได้ให้คุณด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยมามาหายหายอะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอะนะคะ นะ ความชัดเจนอะไรก็ไม่มี ที่ผ่านมาตัวคุณรักเขาแหละ คุณก็เลยพยายามกับเขาเต็มที่ แต่คุณก็ทำดีที่สุดแล้วแหละนะคะ จนตัวคุณทำเต็มที่แล้วอะเนาะ เราก็พอแล้วอะนะคะ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วแหละนะ ส่วนตัวเขาอะนะคะ พอเขาเห็นว่าตัวคุณแบบหยุดนิ่งไปเงียบหายไปนะ ไม่พยายามทำอะไรให้เขาเหมือนอย่างเคยอะนะคะ เขาก็รู้สึกแหละนะว่ามันแปลกอะ มันแปลกนะ มันแปลกมากๆนะ เขารู้สึกว่าคุณไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน คุณไม่เคยนิ่งเฉยกับเขานานขนาดนี้มาก่อน มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาตัวคุณน่ะ ดูแลเขาทุกอย่างนะ ทำทุกอย่างให้เขานะ จนเขาว่าเคยตัว และเขาก็คิดว่าคุณน่ะ คงจะไม่ไปไหน เขาคิดว่าคุณคงจะอยู่ตรงนี้แหละนะคะ เพราะเขารู้ว่าเขาว่าคุณน่ะรักเขาเนาะ คุณคงไม่ไปไหนหรอกนะคะ แต่พอตอนนี้ตัวคุณนะหยุดทุกอย่างแล้ว แล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วจริงๆ ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาคิดผิดมากๆเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมามันเป็นความเคยชินนะ ที่มีคุณน่ะ คอยทำนั่นทำนี่ทำทุกอย่างให้เขาอะ ตัวเขาแบบอยู่เฉยๆอะ ไม่ต้องทำอะไรเลย มีคุณแบบมาคอยดูแลมาคอยรักเขาอะเนาะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วอะนะคะ อือฮึ เขาก็รู้สึกว่าเออมัน มันแปลกไปไม่เหมือนเดิมนะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณกำลังจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อะไรกับใครแล้วหรือเปล่า มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่ารู้สึกผิด รู้สึกเสียดาย รู้สึกกลัวว่าจะเสียคุณไป <laughs> นะคะ ประมาณนั้นแหละเนาะ อ่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้าเขาไม่เคยพยายามอะไรกับคุณเลยนะ ไพ่บอกว่าเดี๋ยวเขาอะเนี่ยจะเป็นฝ่ายกลับมาพยายามกับคุณนะคะ นะ ถ้าหากว่าตอนนี้นิ่ง นิ่งเฉยกันไปเนาะ นะคะ เดี๋ยวเขาจะเป็นฝ่ายทักมาหาคุณ เขาจะเป็นฝ่ายกลับมาตามง้อคุณนะ เพราะที่ผ่านมาตัวคุณทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วอะเนาะ แต่ตัวเขาว่าไม่เคยพยายามอะไรเลยอะนะคะ ถ้าเขาอยากจะได้คุณกลับไป เขาก็ต้องเป็นฝ่าย take action แล้วแหละนะคะ บางท่านอาจจะอยู่กันมานานเนาะ อยู่กันมานาน นานจนแบบว่าเหมือนแบบไม่เห็นความสำคัญของการมีอยู่อะเนาะ แต่พอคุณหายไปสูญเสียคุณไปนะคะ เพิ่งจะมารู้สึกเสียใจเสียดายนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ มันเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าคิดช้านะคะ กว่าจะคิดได้อะนะ ตัวคุณก็แบบ นะ คุณก็แบบว่าเออกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วกลับมารักตัวเองแล้ว หรือว่าบางท่านก็คือแบบไปเริ่มต้นใหม่แล้วด้วยซ้ำอะเนาะเขาเพิ่งจะคิดได้นะคะ อือฮึ อ่ะก็พลังงานวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline ไม่ต้องซีเรียสนะคะ